อืมอืม ดูดูดู แม่ โอ้โห อืมหืมเทกระจาด หืม พาเพลินหรือเปล่าพาเพลินไม่น่ารักหรือเปล่า อืมอืมอืม หยุด ออกมา ไอ้ดื้อไอ้ดื้อออกมา ปิดไว้ มาออกมา เข้าไปแล้วเดี๋ยวออกไม่ได้ ยังไงเนี่ย ฮะ